สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูหน่อยในรายวิชาหน้าที่พลเมืองเพิ่มเติมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการรักษาสาธารณสมบัติกันค่ะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆดูภาพนี้นะคะ เด็กๆดูภาพนี้ เด็กๆว่าภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะ มีคนพักผ่อนใช่ไหมคะ มีสนามเด็กเล่น เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนทั่วไป มีทางเดิน มีต้นไม้ร่มรื่น ถ้าให้คุณครูเดาภาพนี้ก็น่าจะเป็นสวนสาธารณะใช่ไหมคะ เด็กๆเดากันถูกไหมเอ่ย แล้วภาพนี้มันเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนยังไง ไปดูกันเลยค่ะ การรักษาสาธารณสมบัตินะคะ เราต้องมารู้ความหมายก่อนเลยค่ะ สาธารณสมบัติหมายถึง เป็นทรัพย์สินหรือวัตถุ สิ่งของที่เป็นส่วนรวมนะคะ ซึ่งประชาชนเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นั่นเอง เราเรียกมันว่าสาธารณสมบัตินะคะ สาธารณสมบัติเป็นของส่วนรวมนะคะ เป็นของทุกคน ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ เราจะต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ และช่วยกันดูแลรักษาให้มีความคงทนนะคะ แล้วก็ใช้ได้นานๆนั่นเองค่ะ มาดูรูปนะคะ เกี่ยวกับสาธารณสมบัติในชุมชนว่ามีอะไรบ้าง มีถนน อันนี้ก็เป็นสาธารณสมบัตินะคะ ตู้โทรศัพท์เด็กๆยังเคยเห็นอยู่ไหมคะ แม่น้ำ สวนสาธารณะ สนามเด็กเล่นนะคะ ภาพเหล่านี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นสาธารณสมบัติของชุมชน ทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้นั่นเองค่ะ ชุมชนแต่ละแห่งนะคะ ก็จะมีสาธารณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปค่ะ บางชุมชนนะคะ นอกจากจะมีเสาไฟนะคะ ตู้โทรศัพท์ แม่น้ำลำคลอง ถนน แล้วยังมีศาลานะคะ ที่เป็นที่พักริมทางไว้ให้สำหรับคนที่เดินทางผ่านไปมานะคะ ได้พักให้หายเหนื่อย บางชุมชนจะมีสนามเด็กเล่นนะคะ มีเครื่องเล่นต่างๆ ไว้ให้เด็กๆได้เล่นสนุกสนานกันนะคะ หรือมีสาธารณสมบัติไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกายนั่นเองค่ะ ก็คือสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ สาธารณสมบัติเหล่านี้นะคะ ล้วนมีประโยชน์ต่อเราและก็ชุมชนของเราค่ะ อย่างเช่นตู้โทรศัพท์ แล้วก็โทรศัพท์นะคะ มีไว้ติดต่อสื่อสาร แล้วก็แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะ แม่น้ำลำคลองนะคะ ใช้สำหรับเป็นเส้นทางในการคมนาคมในการเดินทางก็ได้นะคะ เป็นแหล่งอาหารก็ได้นะคะ และเป็นแหล่งประกอบอาชีพของคนในชุมชนด้วยนะคะ ที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำลำคลองนั่นเองนะคะ ศาลาพักริมทางนะคะ เป็นที่พักระหว่างทางนะคะ อาจจะมีน้ำนะคะ มาตั้งไว้ให้คนที่เดินทางผ่านไปมาเนี่ยได้กินนะคะ เวลาพักผ่อนให้หายเหนื่อยนะคะ มีศาลาพักริมทางนะคะ เพื่อรอรถโดยสารประจำทางเหล่านี้เป็นต้นนะคะ เรามาดูวิธีการรักษาสาธารณสมบัติกันนะคะ ที่จริงทำได้หลายวิธีกว่านี้นะคะ แต่คุณครูยกตัวอย่างมาแค่นี้เนาะ หนึ่งเลยนะคะ ต้องรักษาความสะอาด นะคะ 2ขุดลอกคูคลอง 3ซ่อมแซมนะคะ อะไรที่มันสึกหรอเราก็ต้องซ่อมแซมให้มันดีเหมือนเดิม 4ไม่ลักขโมยส่วนที่เป็นสาธารณสมบัติส่วนรวมนะคะ เพราะเราใช้ร่วมกันนะคะ เราจะไม่ขโมยไปใช้แค่คนเดียว 5 เข้าร่วมกิจกรรม ถ้ามีกิจกรรมเกี่ยวกับส่วนรวมนะคะ การใช้ สาธารณสมบัติต่างๆ เราก็ควรที่จะไปเข้าร่วมนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับ การดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนนั่นเองนะคะ ก็คือช่วยกันเก็บขยะรักษาความสะอาดนะคะ นี่เด็กๆช่วยกันทำนะคะ เก็บขยะบนถนน ขุดลอกคูคลอง เก็บขยะในแม่น้ำนะคะ ขยะบนถนนมีแล้วก็กวาดนั่นเองนะคะ ช่วยกันดูแลรักษา เพราะว่ามันเป็นของส่วนรวมเราใช้ร่วมกันแล้วก็ต้องช่วยกันรักษานั่นเองค่ะ จบการนำเสนอนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปอีกรอบได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ